โอเคขอกราบสวัสดีชมทุกคนด้วยผมวันนี้เรามารีวิว skin ไวโอลินขิงจัดปลัดบอกแต่วันนี้เราอยู่กันใน ไอ ดี ของโอโรนะผมเพราะว่าโอโรเขาสุ่มได้แต่ทุกคน เรามาดูวีรกรรมของโอโรกันทุกคน เปิดก่อน นี่ทุกคน โอโรส่งมาในไลน์ทุกคน ทุกคนสังเกตเลขการันตีทุกคน อันนี้คือโอโรเขาสุ่มลูกแก้วอันนั้นนะลูกแก้วล่าสุดเลยทุกคนลูกแก้วอาทิตย์อะ ดูความเกลือ <laughs> เรามาดูความเกลือของเจ้าของ ไอ ดี กันก่อนทุกคนว่ากว่าเขาจะสุ่มได้ต้องยากลำบากแค่ไหนทุกคนนี่คือโอโรทุกคนเห็นปะข้างบนมันเขียนว่าโอโรส่งมานี่ส่งมาตั้งนานแล้วแหละผมเพิ่งมาอัด <laughs> มีคนเกลือทุกคน รู้สึกว่าจะมีคนเกลือนะ นี่คือโอโรเติมทุกคนนะ ยังเกลือ เกลือ จบ เกลือ อีกสิบสี่ <laughs> เปิดหนึ่งก่อนเปิดหนึ่งเปิดหนึ่งอ่ะโอโรเปิดหนึ่งเปิดสิบเลยเหรอ ก็ยังไม่ได้ทุกคน <laughs> มีคนหัวร้อนสักนิดหนึ่งเลยทุกคนรู้สึกมีคนหัวร้อน ดูเลขการันตีซะก่อน เกลือ เกลือเกิน <laughs> ลูกสุดท้ายทุกคน ลูกสุดท้าย skin นู้น การันตีได้ skin ไวโอลินนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้สำหรับโอโรนะครับผม เรามารีวิวเดี๋ยวคนไอดีนี้โอโรมีนะผมมีไวโอลินอยู่เดี๋ยวผมรีวิวแล้วกันเนาะ มา ไม่จะหาห้องง่ายหรือเปล่านะ ไวโอลิน จะมาลองดู skin ที่ผมไม่เคยแตะทุกคน ผมไม่เคยแตะเลย skin เนี่ย เพิ่งมาแตะของโอโรเนี่ย ในขอดูหน้าหนึ่งโอโรเป็นบนล่างเนาะ โอโรมี perk อื่นปะ ไหนลิ perk แล้ว ขอใช้ขวาล่างได้ไหมโอโร <laughs> ขอใช้ขวาล่างได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนกลับให้เออเดี๋ยวเปลี่ยนกลับให้เปลี่ยนกลับให้ โอโรบอกว่าเป็น perk แมรี่เหรอเนี่ยเออก็เราก็ใช้เป็นไวโอลินผมปกติผมใช้ไวโอลินใช้ perk นี้ทุกคนเพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็น teleport เนาะ อ่ะ ดู skin สวยไหม เรามาดูในห้องแต่งตัวทุกคนนี่สวยมาก ผมเป็นงูเลยทุกคนแล้วก็ หน้าตานี่คือปิดเอาหมวกปิดตาอะไรอย่างเงี้ยเลยทุกคน ฟันนี่ฟันแหลมคมมากอ่ะเออไวโอลินเป็นสีทองนะทุกคน นี่โอเคเรามาเล่นกันก่อนทุกคน ลองลองดูซิว่าเซอร์ไอดีโอโลเขาจะดื้อหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าผมถ้าผมไม่ทันไอดีผมอะเซอร์เขาจะโหดกันเพราะว่าเซอร์เขาอยู่ rank อาจจะ rank ช้างเพราะว่าผม hunter rank เสือนะผม พยายามไต่ขึ้นมาติดคออยู่ซีซั่นนี้ก็เพิ่งต้นซีซั่นก็ยังไม่รีบเลยมากนะ แต่ก็พยายามไต่ๆอยู่แหละ โอเคกระจกแตกแล้วมาดูอุ้ยสวยอะชอบหมวกอะมีสีฟ้าโอ้โลเขาไม่มีเครื่องประดับม่วงอันใหม่นะไม่เป็นไรเราก็ขอใช้นี่เครื่องประดับมันพระจันทร์นะเนี่ยเครื่องประดับนะดูสิโอ้ขึ้นละเจอนายอีฟเหรอปึ่งไม่โดนทุกคนเขาหลบได้มีใครซ่อนในสั้นซ่อนตรงนู้นใช่ไหมไกลเลยทุกคนอ้าวตรงนี้มีเหรอปึ๋ง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องใช้นาฬิกไม่ต้องใช้นาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาเลยไม่ต้องไม่ต้องแม่ขึงโดนเรียบร้อยนี่คือสเต็ปไวโอลินผมนะครับผมอาจจะเซอร์จะเดือเองนี่แหละผมก็นะ skin สวยด้วย skin สวยมากอะอยากได้มากอะแต่โอ้โอ้โหเขายังการันตีทุกคนแล้วคิดสภาพผมที่เป็นคนเกลือหรือเปล่าจะได้ไหมเนี่ยทุกคนเอาจริงว่าโอโรยังไม่ได้ skin ทองกาลาเทียทุกคนโอโรเขาเติมสุ่มไปเยอะมากอะปีใหม่แค่ไม่ได้เติมสุ่มปีใหม่สุ่มได้เฉยทุกคน skin ทองกาลาเทียนะปึ๋งไม่โดนเขาจะขึงดักอืมเรียบร้อยไม่โดนก็ไม่เป็นไรขึงดักเก้าอี้ปาโนนปาโนนผมก็อยู่ไอดีโอโรมาเล่นในคอมนี่แหละทุกคนเพราะว่าผมเล่นในมือถือไม่ถนัดหรอกอืมขอตีเก็บเกรดนิดนึงก็ยังดีเว้ยมาลงห้องวีก่อนทุกคนรอบนี้ลงห้องวีลงห้องวีเฮ้ยมีสาบแพทมีสาบทุกคนสวยแล้วแพทมีสาบโอเคแพทลงมาปึ๋งขอตีหน่อยทีนึงเรียบร้อยเสร็จแล้วเมื่อกี้ไม่โดนแพททุกคนไม่ต้องลงมาสาบไม่ลงมาสาบนี่ตายเรียบร้อยสี่เครื่องตัวแรกมันตัวช่วยทุกคนเป็นต้นเรือตายสี่เครื่องเลยเนาะเอาแพทด้วยก่อนทุกคนแพทเขาเจ็บอยู่ด้วยเมื่อกี้เห็นออร่ารู้ว่ามาตรงนี้ ปึ๋งสวยเรียบร้อย ผมเล่นไวโอลินแทบทุกวันนะทุกคนจริงป่ะ <laughs> คือผมเล่นไวโอลินตรง rank ทุกวันนะทุกคนคือผมเล่นแต่ไวโอลินอะใน rank ยกเว้นเขาแบนไวโอลินนะทุกคน ถ้าถ้าใครเจอผมก็อย่าแบนไวโอลินผมเลยนะทุกคนขอร้อง <laughs> เนี่ยอันเนี่ย ติดสติกเกอร์ติดสติกเกอร์เก่ง อยู่ไหนเนี่ย เซอร์ ไม่โดน หรอก ตีไปก่อนแล้วกัน โอเคขอบคุณที่สับ ฝากแผลไว้ จะได้ล้ม จะได้ล้มไปปั่น ไม่โดนโอ้ยไม่อยู่นี้ไม่โดนโอ้ยเดี๋ยว มันวิ่งติดทำไมมาอีก โอเคไม่ข้ามไม่ข้าม ไม่โดน สับโอเคสับ เฮ้ย มันตีสั้นโอเค เออ เนี่ย หลอกล่อหลอกล่ออ่า มีการหลอกล่อ โอเคมา ก็อย่างนี้แล้วกัน skin สวยมากอะ โอ้โห skin โม่สวยมากอยากได้มาก แล้วตอนหนูใช้ skin อะไรเหรอ ล้างต้นบ้าง skin ฟ้าบ้าง skin ฟ้าคือชาวเนยทุกคนคือเก็บเพชรไว้ ปึ้ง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 โหหลบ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 เก่งหลบเก่ง ปึ้งเรียบร้อยช่วยเสร็จก็ตีเลย นี่แหละสเต็ป ปึ้งไม่โดน ข้ามข้าม แล้วพ่อก็มาเอาไข่ดาวให้ผมกินเออเยี่ยม อร่อย อืม ว่างไม่โดน โดน เรียบร้อย มันใหญ่อยู่นี่เหรอ เดี๋ยว โอ้ยนี่ เขาอัดคลิปอยู่แป๊บนึง อัดคลิปอยู่โอ้ย โอเคน่าจะ พอเก็บสามแล้วเก็บสามได้แหละ แต่เก็บสี่นี่ไม่รู้นะโอเคเจอละ นี่ เรียกไปเลยนี่ไม่ต้อง ต้องมาทำลีลา ปึ๋งไม่โดน ไม่โดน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 ว้าวว้าว โอเคเกินเฟสไม่เป็นไรเกินเฟสเกินเฟส อืม ปล่อยอะไรไปงั้นก่อนทุกคน เพราะเดี๋ยวไม้เขาไปหลุมทุกคนถ้าเราจับนั่งตอนนี้ไม้ไปหลุมเลย ไม่โดน แชมป์ขึงว่าวนี่เอง แชมป์ขึงว่าวแห่งประเทศไทย ปึ้ง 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 ขึงก็ได้เดินช้าก็ขึงเอา เราจับไม้นั่งทุกคน แล้วก็หลบ ปึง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 เรียบร้อย จับนั่งเก้าอี้ก่อน โอเคยอมแพ้เรียบร้อย โอเคทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้จะกับเรื่องนี้เป็นไงบ้าง skin สวยไหม อยากได้อะ skin สวยมาก อันนี้ไอดีโอโลโก้นะ ก็จะพยายามเล่นๆนิด นี่คือให้ลูกเต่าโอโลมาหลงลูกเดี๋ยวถอยให้ ดวงต่อชแนล ปัง <laughs> ดวงหมด <laughs> ดวงหมดแหะ โอเค เรามา ดูห้องโอโลดีกว่าแม่ เรามาดูนี่ โอโลเขา แลกไปแล้วแล้วก็เขามีหกร้อยกว่าจริงผมมีเจ็ดร้อยตอนแรกผมมีพันกว่าแล้วผมแลก skin ทนายไปทุกคน คือมันไม่มี skin อะไรมาสักทีผมก็เลยแลกๆไปทนายไปเถอะ อ่ะประมาณนี้ นี่ สมาพันธ์โอ้ยสมาพันธ์เด็ก สำหรับคลิปนี้ขอตัวก็ไปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย